สวัสดีครับทุกท่านครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามมารับชมบนทาง ช่อง YouTube นะครับของเอ่อช่องอาริ ชาแนล นะครับผมวันนี้นะครับผม ทางช่องนะครับผมแอดมินก็มีสูตรแนวทางหวย ลาวนะครับผมมาฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมได้ลองเข้ามาติดตามมารับชมกันก่อนถึงวันหวยลาวออกนะครับก็คือวันที่เจ็ดนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมแอดมินก็จะ ขออนุญาตทวนนะครับชุดเมื่อวานนะครับผมหวยลาวพัฒนาเมื่อวานนะครับวันที่สี่นะครับผมซึ่งเข้าอีกแล้วนะครับผมสำหรับงวดนี้ แปดห้าห้าแปดนะครับผมเข้าเต็มๆเลยนะครับผมสำหรับสูตรของแอดเมื่อวานนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับผมจะ เอาสูตรนะครับหวยลาวนะครับของวันที่เจ็ดนะครับผมมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันก่อนนะครับก่อนที่วันหวยออกนะครับผม ก็ยังไงนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็ก่อนออกไปนะครับผม แอดมินฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งไว้นะครับผมจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผม อ่าวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตทุกท่านนะครับผมย้อนกลับไปดู อ่าชุดเมื่อวานก่อนนะครับผมของหวยลาวนะครับผม ก็ของเมื่อวานนะครับผมประจำวันที่สี่นะครับผมแอดมินให้เด่นนะครับผมวิ่งลูดนะครับศูนย์ สี่ แปดนะครับผมวิ่งแปดนะครับผมก็มาเต็มๆด้วยนะครับวิ่งแปดนะครับผมไม่พลาดนะครับผมแปดเข้าอีกแล้วนะครับผม เป็นอย่างที่แอดมินพูดไว้เมื่อวานนะครับว่าแอดมินค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามีแปดนะครับงวด วันที่สี่นะครับผมก็มาจริงๆนะครับผม ซึ่งขออนุญาตทวนอีกครั้งนะครับผมก็มีศูนย์ห้านะครับผมศูนย์หกนะครับศูนย์สาม ศูนย์เก้านะครับผมสี่ สาม สี่หกนะครับผมสี่แปด สี่ห้านะครับผมแปดหนึ่งนี่แหละครับผมแปดห้าห้าแปดนะครับผมที่เข้าเมื่อวานเต็มๆนะครับผม แล้วก็แปดเจ็ดนะครับแปดสามนะครับผม อันนี้เป็นชุดกันนะครับเนาะ วันนี้นะครับผมมีชุดใหม่มาแล้วนะครับผมขออนุญาตให้ดูชุดใหม่กันไปเลยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมให้กำลังใจทางช่องด้วยนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมแอดมินจับเด่นมาสี่ตัวไอ้หกตัวนะครับขอโทษครับผมหกตัวนะครับมีห้ามีแปดมีศูนย์นะครับมีสี่มีเก้ามีหนึ่งนะครับสำหรับคัดสรรมาแล้วนะครับผมเด่นวิ่งลูดนะครับให้สี่ให้เก้าให้หนึ่งนะครับผม วิ่งสี่นะครับวันนี้นะครับผมประจำวันที่เจ็ดนะครับ อ่าส่วนสองตัวนะครับผมมีสี่หนึ่ง สี่สองนะครับผมสี่ห้า สี่หกนะครับผมเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปดนะครับผมก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะครับผมแล้วก็ชุดกันนะครับผมที่ กันไว้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับผมก็มีศูนย์ แปด ศูนย์นะครับผม ห้าสองนะครับผมศูนย์ สาม สี่ เก้านะครับผมยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมลอง พิจารณาดูนะครับผมก็ยังไงก็ ทางช่องก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมลองเข้ามารับชมกันได้นะครับผมยังไงก็ ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับผมกดให้กำลังใจนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมบนช่องทาง YouTube ของช่องอาริ ชาแนล นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ